สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตเพลงลาถิ่นของน้องกีตาร์นิภาพรตอนนี้นะครับขยับความแรงสูงขึ้นไปอีกแล้วนะครับฟังแล้วฟังอีกฟังกี่ครั้งก็ยังไม่พอฟังทุกครั้งคิดถึงผู้เฒ่าผู้แก่คิดถึงบ้านทุกครั้งน้ำตาซึมทุกครั้งขนลุกตลอดเลยนะครับอัปเดตความปังความแรงล่าสุดวันที่ 13 สิงหาคม 2566 ณ ตอนนี้เพลงลาถิ่นขยับความแรงขึ้นมาอยู่อันดับที่ 13 ใน YouTube ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับและจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนยอดวิวณตอนนี้ปล่อยเพลงไปแล้ว 38 ชั่วโมง มีผู้เข้าชมทั้งหมด 210,908 ครั้ง และก็ยังคงขยับความแรงขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะครับ FC แฟนคลับน้องกีตาร์ช่วยส่งให้เพลงลาถิ่นของสาวน้อยคนเก่งจากมหาสารคาม น้องกีตาร์ถึงล้านภายใน1สัปดาห์ยิ่งดีเลยนะครับ เพลงดีๆ เสียงดีๆ ดนตรีเพราะๆมีคุณภาพแบบนี้ต้องช่วยกันสนับสนุนให้ดังๆปังๆนะครับ ศิลปินและทีมงานที่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับเพลงนี้จะได้มีกำลังใจในการทำเพลงดีๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากซองเดอร์น้องกีตาร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ